สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับพบกับผมนะครับกับ NB Channel นี่ผมก็จะมา แล้วละ สวัสดีค่ะ เฮ้ยครับ ค่ะ Wither Skeleton โอเคเราก็ไปเริ่มกันเลย ห้าตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้า What the วิเดคนละฟาก What the fuck ยังได้ครับยังได้ครับ แต่ขอที่จะลืมแบบไม่ต้องกินแอปเปิลทองครับ ก็รอให้มันยืมไปธรรมดา เกาะก็จะพังแล้วครับ โอเคนะครับ รอเนี่ย กินแอปเปิลทองไปแม่งดิ โอเคครับ ต่อจากนี้หกตัวครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก ไปไกลเลยนะ เอื้อเอาเหี้ยตัวเดินคนแล้วเอื้อเอื้อ ต่อไป มันก็ต้องเป็น10ตัว โอเค 10ตัว 10ตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หก แปดเก้าสิบ อ้าวว้าวไม่ไม่ไม่ ไม่ What the fuck อ้าโอ้ย E I O N I U เอื้อ